สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Master Certified Used Car สาขาหาดใหญ่นะคะ วันนี้มีรถคันนี้มานำเสนอนะคะ เป็นรุ่นนี้เลยค่ะ Honda City ตัว 1.5 S ปี 2018 นะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ที่สำคัญค่ะ คันนี้ไมล์เพียง 60,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ สภาพถือว่ายังใหม่มากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะเป็นเครื่อง iVTEC ของ Honda City นะคะ ถือว่าประหยัดน้ำมันสูงสุดเลยนะคะ ในกลุ่มของรถ City Car ค่ะ คันนี้ราคาโปรโมชั่นเหลือเพียง 412,000 บาทนะคะ จากเดิมราคาอยู่ที่ 440,000 บาทค่ะ และที่สำคัญคันนี้สามารถฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะคะ ผ่อนสบายๆ ได้ถึง 84 งวดเลยค่ะ รถคันนี้จอดโชว์อยู่ที่ Master Certified Used Car สาขาหาดใหญ่นะคะ เรามาชมห้องสัมภาระเก็บของด้านท้ายกันดีกว่าค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ สามารถบรรจุของได้เยอะเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ในเรื่องของอุปกรณ์ยางอะไหล่ก็มีครบหมดเลยนะคะ สำหรับคุณลูกค้านะคะที่กำลังตามหารถประหยัดน้ำมันนะคะ อยากแนะนำคันนี้มากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ และที่สำคัญทำเบาะหนังมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในรถกันอย่างละเอียดดีกว่านะคะ เบาะสภาพยังใหม่มากๆเลยนะคะ และห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างมากๆเลยค่ะ หากคุณลูกค้าได้คันนี้ไปนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ รองรับน้ำมันตั้งแต่ 91 95 E10 E20 และ E85 เลยค่ะ หากคุณลูกค้าสนใจสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ